ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับดูเหมือนจะมีพ่อค้า ใช้สีย้อมผ้ามาทาไก่ให้น่ากินหรือยังไงอันนี้สาธารณสุขจังหวัดนราธิวาส
ค่ะ
ไปตรวจสอบนะครับน้องไบรท์
คุณหมอสรรเพชร ฤทธิรักษาค่ะนายแพทย์สาธารณสุขนราธิวาสนะคะบอกว่ามีพ่อค้าหัวใสในพื้นที่อำเภอต่างๆของนราธิวาสตอนนี้เอาสีย้อมผ้ามาจากมาเลเซีย
บางคน
มาทาที่ตัวไก่แล้วก็เอามาวางขายตามท้องตลาดให้สีสันมันดูน่ารับประทานค่ะทางคุณหมอสรรเพชรบอกว่าตอนนี้ก็ส่งทีมสาธารณสุขออกไปสุ่มเอาไปสุ่มตระเวนตรวจสอบตามตลาดสดนะคะก็พบว่ามีจริงตามที่มีการร้องเรียนเข้ามาค่ะตอนนี้ก็เลยมีการแจ้งให้ประชาชนรับทราบแล้วก็จะได้ช่วยกันตรวจสอบนะคะเจ้าหน้าที่จะได้สั่งระงับไม่ให้จำหน่ายค่ะ
สีสดใสดูน่ารับประทาน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าเป็นสีย้อมผ้าซึ่งไม่สามารถนำมาบริโภค และก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และก็สำนักงานสาธารณสุขอำเภอก็ได้แจ้งเตือนให้กับทุกหน่วยบริการช่วยกันตรวจสอบ และก็สั่งระงับไม่ให้จำหน่าย และก็ให้หยุดการกระทำดังกล่าวนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้หยุดและก็ไม่ให้มีการจำหน่ายนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ยังมีการเฝ้าระวังอยู่ตลอดนะครับ ในการสุ่มตรวจและก็ให้ความรู้กับประชาชนครับ
มีการทำโปสเตอร์ไปติดตามสถานที่ต่างๆเตือนด้วยเนี่ยน้องไบรท์
ว่าอย่าซื้อไก่ลักษณะแบบนี้มาทานนะคะมันเป็นอันตรายอาจจะทำให้เสียชีวิตได้มันเป็นสีย้อมผ้านะคะ
นี่ครับก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน